อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
มาทั้งคืนเหมือนกันแต่ว่ามันต้องคิด
เพราะว่ามันไม่เป็นทางการ
เออทำไม่ได้แล้วถ้าไม่ช่วยกันเอาออก
ได้ค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวสุดท้ายนี้คงใช้เอ่อ
เอา
นี่นะคะถึงแล้วนะคะ ปากทางเข้าบ่อน้ำพุร้อนค่ะ บ้านสะท้อน
อืม
นะคะ สวนน้ำพุร้อนค่ะ ไปทางนี้เลยค่ะ
อืม
ถึงแล้วค่ะ สวนน้ำพุร้อนเฉลิมพระเกียรติค่ะ บ้านท่าสะท้อน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ต้นหมาหน้าต้น
อืม
ถึงแล้วค่ะ บ่อน้ำพุร้อนท่าสะท้อนค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวบ่อผุดกันนะคะ จะร้อนเหมือนที่เขาพูดกันหรือเปล่า
เชิญเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เออเออนี่อะไรวะเนี่ยคนขึ้นกับมงยองเจ๊
อ่ะก็คือบ่อผุดค่ะ
เฮ้ยเอาใหม่ดีไม่ได้นั่นเลยเอา
สวรรค์ตรงไทยหน้าคุณ
เออและนี่นะคะก็คือบ่อผุดค่ะ มีอายขึ้นด้วยค่ะ สงสัยมันจะร้อนจริงๆ
น่าจะอยู่
เราจะเอาเท้าไปลองแช่กันนะคะ
ค่ะ เอามาเลยค่ะ เอาบอกว่านี่นะคะเรากำลังจะแช่แล้วนะคะ ลองดูค่ะร้อนจริงๆไหม โอ้ยร้อนจริงค่ะ ร้อนแบบเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาแช่เท้าที่น้ำบ่อน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนมากเลยค่ะ ค่ะค่ะสำหรับบ่อนี้นะคะเขาก็มีการทำกายภาพบำบัดโดยมีการให้คนเดินลงน้ำร้อนค่ะ ร้อนจริงค่ะ
ไป
มันไม่โดนมันโดนนู่นโดนนู่น มาเดินฟาดอยู่
ค่ะนะคะแล้วก็เราก็มาถึงบ่อที่สองนะคะ เราสามารถลงไปแช่ทั้งตัวเลยนะคะ น้ำบ่อนี้ก็มีอุณหภูมิไม่ร้อนมากนะคะ เราสามารถ ทำกายภาพบำบัดได้ทั้งตัวเลยค่ะ
นี่นะคะก็มีผู้คนมาลงไปแช่กันเยอะนะคะ
พอมันโพงนะบางทีมันโพงเนี่ยมันข้างพอเราอัพอัพมันไม่มีแล้ว แต่ถ้าโยกในบ้านมันก่อนเจ๊เยอะมันก่อนะมันก่อแต่มันนี่มันก่อเราตู้ออกเราตู้ออกมันที่เคยเราตู้วันเย็นเราตู้มันออกแต่มาเชหนามนี่ไม่ใช่ได้ตู้มันออกเองถ้าเห็นเร็วฉันมานะ
นี่นะคะบรรยากาศดีมากผู้คนมาเต็มหมดเลย มีการกายภาพบำบัดด้วย
แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจและเท่าไร
ไม่ลึกนะคะ พวกเราลงไปเล่นกัน เด็กๆก็สามารถลงไปเล่นได้ บางคนก็ลงไปอาบได้ทั้งตัวค่ะ อย่างเช่นดังนี้ค่ะ
เหมือนตกกายภาพเลย
ฝนเลย
นี่นะคะเป็นบ่อที่ร้อนมากแต่ก็มีคนถ่าย มีคนเข้าไปแช่ทั้งตัว
ดูจากไอ้น้ำร้อนที่ขึ้นมานะคะ อุณหภูมิสูงมาก แต่ก็ยังมีคนลงไปเล่นได้ค่ะ
ลองคิดดูห
เธอยังว่างอยู่เชิญเธอลองพิสูจน์เธอจะรักฉันรับรอง
คนที่มาแล้วไม่แช่บ่อน้ำร้อนก็สามารถออกกำลังกายได้นะคะ นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งของบ่อน้ำร้อนค่ะ สามารถออกกำลังกายได้
นี่นะคะคือการออกกำลังกายอีกชนิดหนึ่ง
สำหรับอีกจุดหนึ่งของบ่อน้ำพุร้อนก็เป็นจุดชมวิว ปลาสามารถอาศัยอยู่ได้ ให้อาหารปลาได้
ลงพ่นน้ำ
เป็นน้ำเป็นน้ำเย็น น้ำไม่ร้อนเหมือนที่คนไปแช่กัน นี่เป็นน้ำเย็นปลาสามารถอาศัยอยู่ได้ค่ะ
จะมีกี่คนที่จะเคยมีเพื่อนดี และให้เราทำตามความ
คนที่จะมาเที่ยวแล้วก็มาผ่อนคลายนะคะ ก็ขอเชิญที่บ่อน้ำพุร้อนท่าสะท้อนอำเภอพุนพินนะคะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ
งั้นพวกเราขอไปแช่น้ำร้อนกันต่อนะคะ บ๊ายบาย
แช่น้ำร้อนตัวเนาะ